ตำรวจเชียงใหม่นำตัวผู้ต้องหาขยายผลค้นบ้านพักเจอเฮโรอีนอีก 19 ถุง น้ำหนักรวมกว่า 6 กิโลกรัม ภายหลังที่จับได้ของกลาง 14.3 กิโลกรัม มูลค่ากว่า 100 ล้านบาท ตำรวจสืบสวนช้างเผือกจับกุมผู้ต้องหาค้ายาเสพติดรายย่อย พร้อมของกลางยาบ้า สารภาพรับมาจากประเทศเพื่อนบ้านมปอ.เดินหน้าจับมือชุมชนรณรงค์การดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในโครงการกลับบ้านปลอดภัยคนไทยเมาไม่ขับ สวัสดีค่ะพักติดตามข่าวสารกันก่อนนะคะคุณผู้ชมวันนี้วันอังคารที่ 8 มีนาคม 2559 ค่ะติดตามข่าวสารเช่นเคยทางหน้าจอแห่งนี้นะคะวันนี้มีหลายประเด็นค่ะให้ติดตามกันนะคะแล้วก็มีความคืบหน้าของการขยายผลเมื่อวานที่ผ่านมาด้วยนะคะเราจะเริ่มต้นกันด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะได้นำตัวผู้ต้องหาไปขยายผลนะคะตรวจค้นบ้านพักค่ะก็เจอเฮโรอีนอีกนะคะหลังจากเมื่อวานที่ผ่านมาเจอไปแล้วค่ะ ประมาณ 14 กิโลกรัมนะคะมูลค่ากว่า 100 ล้านบาทค่ะวันนี้นะคะล่าสุดเจ้าหน้าที่ก็ได้นำตัวผู้ต้องหามาแถลงข่าวค่ะหลังจากมีการขยายผลตรวจค้นนะคะที่บ้านพักพบเฮโรอีนอีกประมาณ 19 ถุงน้ำหนักรวม 6 กิโลกรัมค่ะ จากกรณีที่ตำรวจสืบสวนเชียงใหม่ค่ะจับกุมตัวนายพัฒนพงษ์จันผุดนะคะซึ่งอาศัยอยู่ที่อำเภอคีรีรัตน์นิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะพร้อมของกลางเฮโรอีนชนิดผงบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกแบบใสมีสัญลักษณ์ตราสิงโตคู่เหยียบลูกโลกสีแดงจำนวน 41 ถุงน้ำหนักประมาณถุงละ 350 กรัมรวมน้ำหนักประมาณ 14.3 กิโลกรัมค่ะซุกซ่อนในรถยนต์เก๋งยี่ห้อนิสสันนะคะหมายเลขทะเบียน 4 กไก่ กไก่ 8314 กรุงเทพมหานครทางผู้ต้องหาได้รับสารภาพค่ะว่าได้ร่วมกับชายชาวเขาไม่ทราบชื่อนะคะซุกซ่อนเฮโรอีนไว้ในรถและพาไปชี้จุดที่บรรจุเฮโรอีนด้วยค่ะที่บริเวณตึกแถวในตำบลริมใต้อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะความคืบหน้าวันนี้ค่ะพลตำรวจโทธนิศักดิ์ธีรสวัสดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 นะคะได้นำตัวผู้ต้องหามาแถลงข่าวพร้อมของกลางทั้งหมดเฮโรอีนจำนวน 60 ถุงค่ะรวมน้ำหนัก 21 กิโลกรัมและรถยนต์ของกลางนะคะทั้งนี้ทางตำรวจชุดสืบสวนก็ได้นำกำลัง พร้อมหมายศาลค่ะเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ 1/3 หมู่ที่ 1 ตำบลริมเหนืออำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่พบเฮโรอีนอีกจำนวน 19 ถุงค่ะรวมน้ำหนัก 6.650 กิโลกรัมนะคะโดยบรรจุอยู่ในกล่องกระดาษซุกซ่อนอยู่บนเพดานชั้น 3 ของบ้านค่ะเพื่อที่จะเตรียมขนลงภาคใต้เจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มไว้ได้ค่ะ ค่ะยังคงอยู่ในเรื่องของยาเสพติดนะคะตำรวจสืบสวนช้างเผือกค่ะจับกุมตัวผู้ต้องหาค้ายาเสพติดได้พร้อมของกลางนะคะสารภาพว่าไปรับมาจากประเทศเพื่อนบ้านค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนช้างเผือกนำกำลังจับกุมตัวมิสเตอร์ไซหลวงซินนะคะอายุ 26 ปีค่ะ เป็นชาวประเทศเมียนมานะคะพร้อมของกลางค่ะ ยาบ้าจำนวน 100 เม็ดโทรศัพท์มือถือจำนวน 1 เครื่องที่บริเวณลานจอดรถกิติไม้อัดถนนวังสิงห์คำตำบลช้างม้อยค่ะสืบเนื่องจากทางตำรวจชุดสืบสวนได้ทำการจับกุมตัวนางสาววัสนาสิงห์คำพร้อมของกลางยาบ้า 60 เม็ดและได้ซัดทอดว่าได้ซื้อของกลางมาจากผู้ต้องหาคนดังกล่าวค่ะเป็นชาวเมียนมานี้นะคะตำรวจก็ได้วางแผนล่อซื้อกระทั่งได้จับกุมตัวพร้อมของกลาง 100 เม็ดค่ะได้สารภาพนะคะว่ารับยาบ้ามาจากนางนวลไม่ทราบชื่อค่ะซึ่งเป็นนามสมมุติมีภูมิลำเนาอยู่ที่ประเทศเมียนมานะคะปัจจุบันเช่าหอพักอยู่แถวอำเภอสันทรายตำรวจก็อยู่ระหว่างติดตามหาตัวมาดำเนินคดีค่ะ ค่ะไปดูในเรื่องสภาพอากาศกันบ้างนะคะคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะสภาพอากาศบนดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ตลอดทั้งวันนะคะมีลมแรงอุณหภูมิทั่วไปที่จุดชมวิวกิ่วแม่ปานค่ะอยู่ที่ 10 องศาเซลเซียสนะคะทำให้อุณหภูมิบนยอดหญ้าลดลงฮวบเหลือเพียง 5 องศาเซลเซียสเท่านั้นขออภัยค่ะขณะที่เขตเมืองค่ะอุณหภูมิสูงขึ้นประมาณ 30 องศาเซลเซียสนะคะโดยสภาพอากาศที่เริ่มร้อนกระทันหันอาจเกิดพายุลมแรงได้อุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนประชาชนค่ะให้เตรียมรับมือสภาพอากาศที่แปรปรวนฝนฟ้าคะนองและอากาศที่หนาวเย็นฉับพลันตลอดเดือนมีนาคมนี้สืบเนื่องจากการทำฝนหลวงบนท้ายเขื่อนและโดยเฉพาะประชาชนที่อาศัยอยู่บนพื้นที่สูงและพื้นที่เสี่ยงภัยต้องเตรียมตัวป้องกันและระมัดระวังอันตรายจากภัยธรรมชาติด้วยค่ะ สภาพอากาศวันนี้นะคะลมตะวันออกเฉียงใต้พัดความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยปกคลุมประเทศไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือมีอุณหภูมิสูงขึ้นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะอุณหภูมิต่ำสุดนะคะอยู่ที่ 17-22 องศาเซลเซียสค่ะขณะที่อุณหภูมิสูงสุดค่ะอยู่ที่ 34-38 องศาเซลเซียสนั่นเองนะคะในช่วงกลางวันค่ะคุณผู้ชมก็จะมีอากาศค่อนข้างร้อนนะคะ ไปจนถึงในช่วงเย็นๆเลยทีเดียวนะคะส่วนช่วงเช้าก็จะมีหมอกลงในบางพื้นที่ด้วยนะคะปิดท้ายกันด้วยมูลนิธิแก้ไขปัญหาการดื่มแอลกอฮอล์ค่ะสมาคมพัฒนาประชากรและชุมชนนะคะได้เดินหน้าค่ะจัดเวิร์กช็อปนะคะจับมือกับชุมชนต่างๆค่ะจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการภายใต้โครงการกลับบ้านปลอดภัยคนไทยเมาไม่ขับเพื่อรณรงค์ปลูกฝังนะคะให้ประชาชนค่ะมีจิตสำนึกนะคะเมาไม่ขับรณรงค์การเกิดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ วันนี้ที่ห้องประชุมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสันต้นแหนนางลลิพัฒน์เทพวิบูลย์รักษาราชการแทนปลัดอาวุโสอำเภอดอยสะเก็ดเป็นประธานในการเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการพร้อมระดมความคิดเห็นโครงการกลับบ้านปลอดภัยคนไทยเมาไม่ขับโดยเป็นการร่วมมือของมูลนิธิแก้ไขปัญหาการดื่มแอลกอฮอล์หรือมปอ.กับสมาคมพัฒนาประชากรและชุมชนพร้อมทั้งมีการบรรยายความรู้เรื่องรู้และเข้าใจกฎลดอุบัติภัยบนท้องถนนค่ะโดยการจัดงานในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุจราจรบนท้องถนนที่มีสาเหตุมาจากการเมาแล้วขับในเขตชุมชนท้องถิ่นในช่วงเทศกาลสำคัญโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปี 2558 ที่ผ่านมาค่ะจากการได้เข้าร่วมโครงการสร้างจิตสำนึกให้ดื่มอย่างมีสติและรู้จักการดื่มอย่างรับผิดชอบโดยผลลัพธ์ของโครงการคือการเกิดอุบัติเหตุเท่ากับศูนย์นะคะซึ่งถือเป็นการเกิดอุบัติเหตุที่ไม่มีผู้เสียชีวิตค่ะด้วยเหตุนี้จึงเดินหน้าจัดโครงการกลับบ้านปลอดภัยคนไทยเมาไม่ขับขึ้นนะคะในปี 2559 นี้ซึ่งมูลนิธิแก้ไขปัญหาการดื่มแอลกอฮอล์หรือมปอ.ค่ะมุ่งมั่นที่จะสร้างจิตสำนึกการดื่มอย่างรับผิดชอบผ่านโครงการกลับบ้านปลอดภัยคนไทยเมาไม่ขับนะคะล่าสุดค่ะลงพื้นที่เพื่อเปิดโอกาสให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการสร้างมาตรการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุที่เหมาะสมกับโครงสร้างชุมชนของตนเองโดยตรงทั้งยังสร้างกลไกการดำเนินงานอย่างยั่งยืนให้แก่ท้องถิ่นซึ่งถือเป็นการปลุกกระแสให้ชุมชนเกิดการตื่นตัวอย่างต่อเนื่องโดยในปีนี้มปอ.ได้รณรงค์ในพื้นที่ 4 จังหวัดค่ะได้แก่จังหวัดเชียงราย พะเยา พิษณุโลก และจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
กิจกรรมภายในวันนี้ก็มีเพื่อการ ระดมความคิดของตำบล ของชุมชนตำบลแม่คือและตำบลตลาดใหญ่ เพื่อนำไปวางแผน เป็นกรอบในการป้องกัน ในการแก้ปัญหาช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือเทศกาลอื่นๆต่อไปค่ะ
ค่ะก็เป็นการจัดโครงการเพื่อที่จะปลูกฝังแล้วก็รณรงค์ให้คนไทยดื่มอย่างมีสตินะคะเมาไม่ขับค่ะที่สำคัญเลยนะคะ ดื่มแล้วไม่ควรขับนั่นเองค่ะคุณผู้ชมถึงจะปลอดภัย 100% นะคะในช่วงเทศกาลแบบนี้ค่ะก็ต้องร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมกันด้วยนะคะในเรื่องของอุบัติเหตุจะได้ลดลงค่ะซึ่งเป็น เรื่องที่สำคัญนะคะที่เรารณรงค์กันทุกปีแล้วก็เราจะพบกันทุกปีค่ะสำหรับการเกิดอุบัติเหตุแล้วก็มีจำนวนผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นนะคะจะสร้างความสูญเสียทั้งในเรื่องของทรัพย์สินแล้วก็ชีวิตด้วยค่ะฉะนั้นนะคะต้องรับผิดชอบร่วมกันค่ะเมื่อเราอยู่ในสังคมแล้วก็เป็นผู้ที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกันแล้วนะคะดังนั้นต้องร่วมกันรับผิดชอบด้วยค่ะสำหรับเทศกาลสงกรานต์หรือว่าเทศกาลสำคัญนะคะก็อยากจะให้เป็นเทศกาลแห่งความสุขจริงๆค่ะคุณผู้ชมสำหรับงาน เฟอร์นิเจอร์แฟร์นะคะหรือว่างาน One Stop Shopping Expo at เชียงใหม่ค่ะยังคงมีต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 13 มีนาคมนี้ ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็ขอเชิญชวนค่ะคุณผู้ชมเองก็ยังไปเลือกซื้อสินค้าได้นะคะมีทั้งเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าอาหารเสื้อผ้าต่างๆค่ะมีจำหน่ายในงานนี้ที่สำคัญมีส่วนลดสูงสุดถึง 70% กันเลยทีเดียวนะคะทุกวันค่ะเชิญชวนด้วยนะคะตั้งแต่วันนี้ถึง 13 มีนาคมนี้ค่ะติดตามข่าวสารได้ใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้กับข่าวท้องถิ่นค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันสมัชยานอล่าพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ